สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองนะครับจำลองสภาวะแรงดันไฟฟ้าต่ำนะครับ รุ่นที่ใช้ในการทดลองนะฮะเป็น Inverter Drive SU800 Series นะครับตัวนี้จะรับแรงดันไฟฟ้า Input เป็น 220 โวลต์ Single Phase นะครับ เริ่มทำการทดลองผมสั่งรันด้วยสวิตช์ภายนอกนะฮะ จากนั้นนะครับ จำลองสภาวะแรงดันต่ำ จะพบว่าเมื่อแรงดันต่ำกว่า 130 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์หยุดจ่ายไฟพร้อมขึ้น Error 09 ตรงนี้นะครับให้เราเปิดคู่มือในคู่มือจะแนะนำถึงสาเหตุและวิธีการแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แรงดันกลับมาอยู่ในช่วงใช้งาน ตัวอินเวอร์เตอร์จะ reset code นะครับ พร้อมกับสั่ง run แบบ auto นะฮะ สั่งใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับ ตามปกติ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมมาทำการทดลองสภาวะ short circuit นะครับ